สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์กรเปิดชะตา ที่จะมาเปิดดวง เปิดชะตา เจาะลึกดวงประจำเดือน ให้ได้ฟังกันเป็นประจำทุกเดือนที่ช่องแห่งนี้ครับ ใครที่ชอบดูดวง ชอบเช็คดวงรายเดือน ก็แวะเข้ามารับชมรับฟังกันได้เป็นประจำทุกเดือนครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ หรือจะให้กำลังใจผู้จัดทำด้วยการกดถูกใจ คอมเมนต์ต่างๆ ก็ขอขอบคุณไว้ล่วงหน้าครับ และสำหรับดวงชะตาในเดือนพฤศจิกายนของคนที่เกิดปีวอก ต้องบอกว่าเดือนนี้จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นหลายด้าน เป็นเดือนที่คึกคักเป็นพิเศษครับ เพราะกำลังเข้าใกล้เทศกาลปีใหม่ อากาศสดชื่น เย็นสบาย เหมาะแก่การท่องเที่ยว เดินทาง ส่วนในด้านดวงชะตา ก็จะเกิดสิ่งดีๆเข้ามา จะมีทั้งข่าวดีที่รอคอย มีความสุขสมหวังกับหลายสิ่งหลายอย่าง ทั้งเรื่องการงาน การเงิน โชคลาภ ที่ดีเด่นมากขึ้น ส่งผลดีกับดวงชะตาอย่างชัดเจนครับ เรามาดูกันว่าดวงชะตาของคุณในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง มีเรื่องดีเรื่องร้ายอะไร และมีสิ่งใดที่ต้องระวัง ไปดูคำทำนายกันเลยครับ ภาพรวมดวงชะตาโดยทั่วไป ก่อนอื่นต้องบอกกันก่อนเลยครับ ว่าระยะนี้ดวงจะมีทั้งเรื่องที่น่ายินดี และก็เรื่องไม่ดีที่ต้องระวังเป็นพิเศษครับ เรียกว่ามีดีมีเสียสลับกันไป ที่ดีๆก็ดีจนลืมทุกอย่างไปได้ทันที ส่วนไอ้ที่เสียก็สามารถป้องกันหลีกเลี่ยงได้ไม่ให้มันเกิดขึ้นครับ หรือผ่อนหนักให้เป็นเบา แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องมีสติไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามครับ มีเหตุผลไม่ใช้อารมณ์ ทุกอย่างทุกปัญหาที่เข้ามา ก็จะมีทางออกทางแก้ไขได้ในที่สุดครับ ก่อนอื่นเรามาพูดถึงเรื่องดีๆประจำเดือนนี้กันก่อนครับ นั่นก็คือเรื่องเงินเรื่องทอง ระยะนี้ดวงมันจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเป็นส่วนใหญ่ครับ เรื่องทรัพย์สินมรดกอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าเป็นเรื่องเงินก้อนใหญ่จะเป็นลักษณะที่คุณจะมีโอกาสได้เงินได้ทองเข้ามาเยอะขึ้น มีเข้ามาเยอะกว่าปกติ มาจากหลายแหล่งที่มา รวมๆแล้วก็จะเป็นเงินก้อนใหญ่ อาจจะมาจากการค้ากิจการ มาจากต่างถิ่นต่างแดน รวมถึงทางด้านออนไลน์ด้วยนะครับ ที่เงินทองจะไหลมาเทมามากขึ้น มากกว่าปกติกว่าที่เคยเป็นมาครับ อย่างบางคนค้าขายกับที่ไกลๆ และบังเอิญมันฟลุก มียอดขายล็อตใหญ่เข้ามา ได้เงินเป็นกอบเป็นกำ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ หรือคนที่ทำด้านออนไลน์ รับเงินจากต่างประเทศ ก็มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่เช่นกัน จะเรียกว่าช่วงนี้ดวงปังก็ไม่ผิดครับ เพราะว่าทำอะไรก็ดีไปหมด ได้เงินได้ทอง ได้ค่าตอบแทน ยังเกินความคาดหมาย อย่างธรรมดาธรรมดาหน่อย ก็ได้เงินมาจากรายได้เสริม จากเงินค่าจ้าง ไปรับจ็อบ ได้รับเงินจากการอาสา จากงานพิเศษ หรืออะไรก็ตามครับ รวมๆแล้วเดือนนี้เงินมันจะมีเข้ามาเยอะขึ้นกว่าที่เคยเป็นมาครับ ทั้งหมดก็เป็นแค่ตัวอย่างเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ อาจจะมีหลายแหล่งที่มาที่เงินจะเข้ามาหาคุณ มันก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนครับ ส่วนอีกด้านก็จะเกี่ยวข้องกับด้านทรัพย์สินมรดกครับ มีการแบ่งทรัพย์สมบัติกันในครอบครัว เป็นมรดกตกทอด อาจจะเป็นที่ดินอสังหาต่างๆ ซึ่งกรณีแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นได้น้อยหน่อย แต่ก็ต้องเล่าให้ฟังครับ เผื่อคนที่เขามีมรดกมีบุญเก่าหนุนนำ จะได้รับทราบเอาไว้ล่วงหน้าครับ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะได้กันแบบง่ายๆนะครับ เพราะการแบ่งมรดกครั้งนี้ อาจจะต้องมีปัญหาขัดแย้งกันก่อน จึงจะแบ่งกันได้ลงตัว อาจจะเกิดการทะเลาะถกเถียงกันบ้าง แต่สุดท้ายแล้วยังไงเสียก็เป็นครอบครัวเดียวกัน ไม่ใช่คนอื่นคนไกลที่ไหน คงจะตกลงกันได้ในที่สุดครับ เรื่องต่อมาจะเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งกับคนในครอบครัวครับ เรื่องนี้ต้องฝากเตือนกันสักหน่อย ต้องระวังการทะเลาะมีปากเสียงกัน โดยเฉพาะกับทางผู้หลักผู้ใหญ่ คนในครอบครัว ส่วนใหญ่ก็จะมีเรื่องเงินเรื่องทองมาเกี่ยวข้องด้วย อาจจะมีเรื่องผลประโยชน์ต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้อง ระยะนี้ก็ต้องมีสติ ใช้เหตุผล ไม่ใช้อารมณ์ตัดสินปัญหา จะได้จบลงกันได้ด้วยดีครับ ก็เป็นเรื่องที่ต้องฝากเตือนกันล่วงหน้า อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้ หรืออาจจะมีความรุนแรงต่างกัน ไปตามสถานการณ์ของแต่ละดวงชะตาครับ แต่ถ้าเกิดขึ้นแล้วมันอาจจะจบยาก ปัญหามันจะยืดเยื้อยาวนาน ถ้าไม่รีบแก้ไขโดยเร็วครับ ส่วนใครที่กำลังอยากรู้เรื่องดวงโชคลาภว่าเดือนนี้จะมีไหม ก็ต้องแสดงความเสียใจด้วยนะครับ เพราะเดือนนี้ยังไม่ค่อยดี อาจจะมีโชคบ้างเล็กน้อย หรือหนักหน่อย อาจจะเป็นทุกขลาภมากกว่า คือได้โชคมาแล้ว ก็อาจจะมีเรื่องเดือดร้อนตามมาในภายหลัง หรืออีกประเภทก็คือเจอปัญหาก่อน แล้วจึงจะมีโชคตามมา ไอ้โชคแบบนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ครับ อย่าไปหวังอะไรกับมันมาก เพราะมันไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ได้มาก็ต้องแบ่งออกไป หรือมีคนมาแบ่งมาแย่ง เกิดความเดือดร้อนตามมา ถ้าไม่คิดอะไรมาก เลี่ยงการเสี่ยงโชคออกไปสักเดือนครับ เอาไว้เดือนธันวาคม ดวงโชคลาภจะเด่นกว่านี้ ก็ค่อยว่ากันใหม่ครับ ต่อมาเรามาดูดวงการงานกันต่อครับ ระยะนี้การงานยังเป็นปกติดีครับ ในแง่ของการทำงานนะครับ มันอาจจะมีเรื่องร้อนใจอยู่บ้าง มีปัญหาบางอย่างที่ทำให้ไม่สบายใจในเรื่องของการทำงาน อาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องคน เรื่องเพื่อนร่วมงาน หรือว่าหัวหน้าเจ้านาย ที่ทำให้รู้สึกว่าเป็นปัญหาไม่สบายใจ ทำงานไม่ค่อยมีความสุขเท่าที่ควร ลำพังงานก็หนักเหนื่อยอยู่แล้ว แถมยังต้องมาเจอกับปัญหาเรื่องคนอีก ก็พลอยให้รู้สึกว่ามันยิ่งแย่ไปกันใหญ่ ระยะนี้ก็ต้องทำใจนะครับ เลิกใส่ใจกับคนอื่นมากเกินไป มองโลกในแง่ดีมากขึ้น มองอีกด้านอีกมุมที่ดีๆ ก็จะช่วยได้มากทีเดียวครับ ส่วนในด้านของการทำงานก็ยังเป็นไปด้วยดีครับ แต่งานจะหนักขึ้นเหนื่อยขึ้นหน่อย ก็ต้องเตรียมตัวเตรียมพร้อมรับมือกันไว้ล่วงหน้าครับ ส่วนใครที่หวังทางด้านการโปรโมท เลื่อนขั้น ปรับตำแหน่ง หรือปรับเงินเดือนขึ้น อันนี้ก็รับรองว่าจะมีข่าวดีในเร็ววันนี้อย่างแน่นอนครับ รวมถึงคนที่หวังเรื่องเงินโบนัส เงินก้อนปลายปี อันนี้คุณก็ไม่พลาดอีกเช่นกันครับ ส่วนจะได้เท่าไหร่มากน้อยขนาดไหน ก็ไปลุ้นกันดูครับ ส่วนคนทำธุรกิจทำการค้าทำกิจการ ระยะแรกมันอาจจะมีเรื่องติดขัดอยู่บ้างในช่วงต้นเดือน อาจจะมีเรื่องให้ต้องร้อนอกร้อนใจ มีปัญหาติดขัด และมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง ที่ต้องแก้ปัญหาโดยด่วน เพื่อให้กิจการงานเดินหน้าต่อไปได้ แต่ปัญหาเหล่านี้ก็จะจบลงในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปครับ แต่จะจบแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนนะครับ ก็คิดหาทางเผื่อเอาไว้ล่วงหน้าด้วยครับสำหรับคนที่มีปัญหามานาน เพราะอาจจะต้องรีบเคลียร์ให้จบภายในเดือนนี้ ไม่งั้นก็จะไปต่อไม่ได้ครับ ฝากเตือนสักเล็กน้อยก่อนจากกัน ระยะนี้ให้ระวังด้านสุขภาพร่างกายไว้สักหน่อยครับ โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับกล้ามเนื้อ เกิดการอักเสบ เคล็ดขัดยอก หกล้ม เจ็บตามเนื้อตัว ระยะนี้การเดินเหินต่างๆ การขึ้นลงที่สูง ต้องระมัดระวังให้ดีครับ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าปีนป่ายขึ้นที่สูง อาจจะพลาดพลั้ง เจ็บตัวตกลงมาได้ ลำพังคนหนุ่มสาวก็ไม่เท่าไหร่ครับ แต่คนอายุมากๆ ยิ่งต้องระวังตัวให้มาก เจ็บแล้วจะหายยากครับ รวมถึงเรื่องของการแพ้ต่างๆ อย่างแพ้ยา แพ้อาหาร แพ้สารเคมี เรื่องเหล่านี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นกันครับ มันมีโอกาสจะเกิดขึ้นได้ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับสารเคมีต่างๆ ก็ต้องปกป้องตัวเองให้ดีครับ